ครับ เด็กๆครับสัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องผลไม้นะครับ เมื่อวานครูประสน ให้เด็กๆนำผลไม้มาใช่ไหมไหนใครเอาผลไม้มายกมือ เยี่ยมเลยอ่ะนี่ในตะกร้านี้มีผลไม้เยอะแยะเลยที่เด็กๆเอามาเดี๋ยวมาบอกครูประสนหน่อยว่าชื่ออะไรบ้างนะครับโอ้โหเยอะเลยอ่ะนี่ ลูกเขียวๆนี่ก่อนเลย อะไรครับ นี่ องุ่นไซตามัสใช่ไหม องุ่นไซอะไรนะเขาเรียกองุ่นอะไรนะ เหรอสีอะไรสีอะไรลูก สีเขียวแล้วก็ยังมีองุ่นสีม่วงๆด้วยนี่ อันนี้เพื่อนก็เอามา เขียวๆเนี่ยกินได้ทั้งเปลือกไม่ต้องปอกเลยลูกแค่เราล้างเด็กๆรู้ไหมอะไร พูดตามฝรั่งโอเค อันนี้มีเพื่อนเอามาเยอะมากเลยเปลือกสีแดงๆสีชมพูเด็กๆครับนี่คืออะไร แอปเปิ้ลรู้แอปเปิ้ลมันมีหลายแบบนะมันมีหลายชนิดดูสองลูกนี้สิเท่ากันไหม ขนาดเท่ากันไหม ลูกนี้เป็นยังไง ใหญ่ลูกนี้เป็นยังไง เล็กไหนนั่นทำมือใหญ่สิเอาใหญ่ เอาทำเล็กสิ ทำมือเล็ก แอปเปิ้ลเอามีเพื่อนเอานี้มาด้วยเด็ก ไม่ใช่นี่ผลไม้แบบนี้ ไม่ใช่มะนาวเป็นผัก แต่วันนี้เอาผลไม้มาคืออะไรรู้ไหม ส้มนี่มันมีเปลือกสีเขียวสีส้มอันนี้อาจจะยังไม่ค่อยสุกดีอันนี้สุกแล้ว นี่มีเพื่อนเอาอันนี้มา นี่อันนี้ อะไรครับเด็กๆข้าวโพดต้มนี่ข้าวโพดต้มน้องแบ่งปันเอามานี่คุณครูหั่น ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำสลัดกันแล้วนี่ รู้ไหมว่าเนื้ออะไร แอปเปิ้ลสีเขียวครูประสนซื้อมาจากเซเว่นส่วนนี้แอปเปิ้ลสีแดงหั่นเป็นชิ้นไว้แล้วอ่ะอุ้ยนี่อันนี้เด็กๆไม่รู้จักแน่เลย
แอปเปิ้ลแดง
ใช่แอปเปิ้ลไหม อุ้ยมีคนรู้จักเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวครูประสนจะหั่นสาลี่เอาไปทำสลัดด้วยนะครับโอเค วันนี้เราจะทำอะไรกันดีเด็กๆไหนพูดสิสลัดผลไม้ วันนี้ครูประสนมีน้ำสลัดมาด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำสลัดผลไม้กันนะครับ เด็กๆเอาผลไม้มาเยอะแยะเลย ก่อนรับประทานผลไม้เด็กๆต้องเอาไปทำอะไรก่อน เอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะส้มเวลากินต้องปอกเปลือกไหม ต้องปอกนะกินทั้งเปลือกไม่ได้นะแต่ว่าองุ่นนี่แหละครับเด็กๆเวลากินน่ะ ปอกเปลือกไหมไม่ต้องต้องเอาไปทำอะไรก่อนนะ
เอาไปล้าง
เอาไปล้างแล้วก็กินได้เลยตอนนี้ล้างแล้วนะครูผสมปอกส้ม
มีคนโอ้ย หยิบองุ่นต้องเปิดเปลือก
น้องแจ๊บหันหน้ามานี่ลูก เดี๋ยวเด็กๆจะได้ชิม เด็กๆจะได้กินสลัดวันนี้สลัดผลไม้อ่ะครูผสมแกะส้มก่อนนะ เอาช่วยครูผสมนับกลีบส้มหน่อย1 2 3 4 5 6 7อุ้ยมีน้ำหยดเดี๋ยว 8 9 10ยังไม่หมด 11 12 13โอเค
โอ้
ตองสองอันนี้ลูกหนึ่ง
ใช่นิวไหมนิวเอาสาลี่มาปะ
ใช่
ใครเป็นคนเอามา
นี่ไม่รู้
มันแปลกดีไง
นิว
ส่วนเนี่ยน้องแบ่งปันแม่น้องแบ่งปันเนี่ยเอาข้าวโพดมาเนี่ยดีเลยมันจะได้มีสีเหลืองด้วย มันจะได้สีสวยแล้วก็มีน้องจูนกับน้องอะไรนะเอาองุ่นไซตามะมาเนี่ย ใครเอามา น่ากินมากเลยเนี่ยองุ่นไซตามะเนี่ย
ก็จะกินอ่ะ
อยากกินเลยครับแก๊ป
กินแล้ว
เดี๋ยวได้กินนะครับรอแป๊บหนึ่งน้องตองสองช่วยหยิบ แอปเปิลที่คุณครูหั่นไว้แล้วนะครับเทลงไปในนี้เลยครับ ตบมือให้ตองสองหน่อยจ้าเย้เก่งเก่งมาก ตองสองนั่งลง ให้เรียบร้อยอีกเบอร์จะให้
เรียบร้อย
ต่อไป คนที่สอง
หรอ
นี่ ฟองเทองุ่นลงไปในนี้ให้ครูผสมหน่อยองุ่นอยู่ไหนครับ เทลงมา ว้าวตบมือหน่อยครับ
กินมาเลย
เยี่ยมเลยต่อไป น้องเฟิร์สช่วยเทข้าวโพดใส่ลงไปในนี้หม้อครูผสมหน่อย
ดู
โอเค
จ๋าเป็นคน
เอาตบมือให้กับ เฟิร์สหน่อย น้องแทนช่วยเทสาลี่ลงไปในหม้อให้ครูผสมหน่อย เยี่ยมมากตบมือให้แทนหน่อย ต่อไปให้น้อง แจ๊ค เทส้มให้ครูผสมหน่อยส้มอยู่ไหน เอาส้มเทลงไปลูกเทลงไปครับ
ของขวัญนั่งดีๆ
เทไปให้หมดเลย เยี่ยมมากตบมือให้หน่อยอันสุดท้ายคืออะไร แอปเปิลเขียวนะครับแอปเปิลเขียว ให้
หนู
บอสเทแอปเปิลเขียวลงไปให้หน่อยครับ
ไม่มี
โอเคเอาตบมือให้เพื่อนหน่อย
คุณจะเป็น
โอ้แล้วก็ดู ว้าว ยืนสูงๆยืนไว้
ด้วย
เอาพันเทจับ เอ๊ะป้า บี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 ว้าว โอเคตบมือให้พันเตหน่อย ฟ้องยืน เมื่อกี้เราเทไปกี่ถุงแล้วเนี่ย
สอง
2 ถุงแล้วเอาถุงที่3ฟ้องหยิบ เทลงไปโอ้ เย้เอาตรงนี้พร้อมหน่อย ที่สี่ เก้าเย้ ว้าวน่ากินมากเอาตรงนี้เก้าหน่อย นี่สลัดผลไม้ของเราตอนนี้มีน้ำสลัดอยู่ข้างในแล้วอุ้ยมันน่ากินจริงๆเลยนะเนี่ย นี่ดูสิ
ว้าว
โอ้ยเดี๋ยวคนก่อนคนก่อน
โอ้ยน่ากินมากเลยอยากกินอ่ะอยากกิน
อ้าวน้องน้ำตาลมาหาครูประสนตรงนี้ครับ น้ำตาลนั่งลง เอาคนให้หน่อยจ้ะ เอาสองมือเลยจ้ะ เอาคนให้หน่อยจ้ะคนไม่เข้ากัน
เอามา
เอาคนเลยลูก
สวย
นี่ น้องบอส ขอบคุณครับไปหาคุณพี่ฝนแล้วนั่งลง อ้าวน้อง
นั่งลง ได้เชิญ
น้องของขวัญว้าวน่ากินมากเดี๋ยวสอนน้องนี้คนไหน เสร็จแล้วก็เถิบขึ้นมาเลยนะครับ นี่อ่ะ ไปหาคุณพี่ฝน
นี่มานี่นี่
อ้าวน้องต้นกล้าลุกขึ้นมา
จะหก
อุ้ยเนี่ย กินเหมือนกัน อร่อยมากนะอย่าเพิ่งกินนะเด็กๆนั่งรอเพื่อนก่อน อ้าวน้องเฟิร์สว้าวขอบคุณครับ ไปหยิบช้อนอ้าวน้องฟรอง วันนี้เรารับประทานสลัดผลไม้ขอบคุณครับ อ้าวพันเตอย่าเพิ่งกินนะลูกนั่งรอเพื่อนก่อน พันเตว้าว เอ้าขอบคุณครับ ไปนั่งลงไปนั่งลง อ้าวน้อง แบ่งปัน นี่วันนี้แบ่งปันเอาข้าวโพดมานะนี่มีข้าวโพดด้วยขอบคุณค่ะ มีตังลูกมา เลยนี่สลัดผลไม้อ่ะไปนั่งลงนะครับ นี่มีองุ่นเขียวด้วยมีส้มด้วยเนาะ ไปหาคุณพี่ฝนนะครับอ้าวน้องตองสอง มีองุ่นเขียวด้วยมีส้มด้วยขอบคุณครับ ไปหาคุณพี่ฝนนะครับ อ้าว ขอบคุณค่ะ อุ้ยน่ากินจังเลย ส้มด้วยอ้าวขอบคุณค่ะ อาหาร ที่ทำจากผลไม้ วันนี้ อนุบาล2/4รับประทาน สลัดผลไม้ เด็กๆในสลัดผลไม้เนี่ยคุณครูใส่อะไรไปบ้าง มีอะไรบ้างลูก มีองุ่นมีอะไรอีก มีส้มมีอะไรอีกมีแอปเปิลด้วยแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงมีอะไรอีกครับมีสาลี่ด้วยมีองุ่น มีข้าวโพดด้วยอ้าวเชิญเด็กๆทุกคนรับประทานสลัดผลไม้ได้เลยครับ อ้าวลงมือเลยลูกดูซิว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
แล้ว
ดีมากครับรับประทานได้เลยเป็นยังไงบ้างแก๊ป ตอนนี้ เด็กๆอนุบาล2/4กำลังรับประทานสลัดผลไม้กันอยู่นะครับผลไม้ที่ใครเอามาเด็กๆใครเอามา เด็กๆทุกคนเอามาเลยนะวันจูนอร่อยไหม สลัดผลไม้อร่อยไหมลูก อร่อยไหมเด็ก
อร่อย
ๆอร่อยนะ
ทำไมไม่เอาไม่ออกเลยอะ
เหรอไม่เป็นไรคายเม็ดออกลูกถ้าเจอองุ่นเธอเม็ดคายออกนะเป็นยังไงบ้างสลัดผลไม้อร่อยไหม
อร่อย
โอ้ชิมเลยลูก
ทำไมไม่เอาเปลือกมันออก
องุ่นไม่ต้องเอาเปลือกออกองุ่นกินเปลือกได้เลย อร่อยไหมลูกสลัดอร่อยไหมโอ้
อร่อย อร่อย เอาสลัดเลย
นี่ครูประสนก็จะกินให้ดู อร่อยมาก
อร่อยครูสอนเมื่อกี้หนูกินไปแล้วอร่อย ครูสอนดูดิครูสอน
ไหนไหน
อร่อย
อืม